สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน บนมือถือ รวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธี บันทึกรูปหรือ Save รูปจากFacebook นะครับ ลงที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกรูปนะครับที่เราจะต้องการ Save ลงไปนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ เมื่อเลือกรูปได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่รูปกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกที่รูปนะครับ ก็จะเห็นเป็นพื้นหลังสีดำอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการคลิกที่รูปนะครับค้างไว้เลยนะครับ เมื่อคลิกที่รูปค้างไว้นะครับสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปที่เมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกลงโทรศัพท์ได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการบันทึกรูปลงโทรศัพท์ หลังจากนั้นเราจะไปตรวจสอบที่ แกลเลอรี่ของเรากันนะครับ โดยให้เราไปที่ Google Photo ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของรูปนะครับที่เราได้ทำการ Save ลงมาจาก Facebook นะครับ ก็จะมาโชว์ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการบันทึกรูปจากเฟซลงมือถือก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ